ยินดีต้อนรับสู่ Sword Art Online Sword Art Online คือเกมที่เยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมา ได้เวลาสนุกแล้วสินะ พวกแกจะถูกขังจนกว่าจะเคลียร์ดันถึง100ชั้นน่ะ กูว่าแล้วไง
ส่วนใหญ่พวกแกเป็นตัวผู้สินะเออลืมไปถ้าตายหาในเกมตายจริงนะตัวเอง
ตัวเองพ่องกูตายแน่เลยตามมาดิขี้ข้าดูใช้งานได้ดีดิมึงรู้ไหมกูเกิดมาเป็นตัวเอกของเรื่องเลยนะเนี่ยดูจากหน้าตาก็พอจะหุบปากน้อยๆของมึงซะตัวประกอบอย่างมึงน่ะเดี๋ยวได้ฝันจะเป็นตัวหลักเลย2 เดือนผ่านไปตายหาไปแล้ว 2,000 ศพมีคนมากมายต้องตายหาไปเพราะฉะนั้นคืนนี้พวกเราทั้งหมดสู้ๆนะฮะโอ้ไม่นะกูกำลังจะตายแดกดิซะสิไม่บทของกูมันมีแค่นี้ดีแล้วกูเกลียดภาคเอ้ยกินยานั่นซะเดี๋ยวมึงได้ตายจริงๆหรอกฝากบอกพ่อแม่กูด้วยว่ากูรักท่านมากทำไมเสียงภาคมึงเหมือนกูจังเลยวะกูก็ไม่รู้เฮ้ยสยดละโอ้ไม่นะโธ่กูไม่คิดว่ามึงจะโง่ขนาดนี้ไอ้ควาย ช่างแม่งเดี๋ยวกูเล่นมันเอง คิริโตะฉันรักนาย
สุดยอดไลน์บักคำ
แกเป็นใครกันวะฉันก็แค่ฮีโร่ที่ผ่านทางมาอย่างกับไรเดอร์ไอชิบหายไอชิบหายมึงเติมทูไปเท่าไหร่เนี่ย กูน่ะเปิดบอทว่าแล้วไงกูว่าแม่งเติมไปเป็นล้านแน่นอนเลยนี่ดาบหรือไม้จิ้มฟันปุ่มคอนอยู่ไหนวะศาสตร์ เฮ้อตามบทก็ต้องหาเมียสินะใช่เธอหรือเปล่านะ
คิดว่าน่าจะ
ใช่เธอหรือเปล่านะนี่มึงจะพากผู้เยาว์เหรอแล้วมึงล่ะอีผมชมพูกูเป็นผู้ชายมึงจะเอาไหมล่ะหายแล้วกูหรือจะเป็นเธอกันนะใช่เอ้ยเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่เอ้ยก็กูนี่แหละเอ้าอีนี่ง่ายว่าไงสนใจแต่งงานเป็นเมียกูไหมเป็นก็ได้อยากปั๊ม baby ไหมได้ตามคำขอ นี่พวกเรากำลังมีลูกกันใช่ไหมไม่กูคิดว่าไม่นะพี่โตะดูสิฉันเจออะไรมึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ยเออฉันเลี้ยงเธอได้ไหมไม่แต่ฉันอยากเลี้ยงเธอจริงๆนะไม่นะก็บอกว่าไม่ไงงั้นกูไม่ให้มึงอึบ1 เดือนเฮ้ยก็ได้เธอต้องให้อาหารมันพาไปเดินเล่นเองนะ
งั้นคุณคือพ่อและแม่ของหนูใช่ไหม
ใช่จ้า
ไม่
หลบไปพวกกากกูจะโชว์พาว โอ้แหลมเป็ดกูใช้ดาบคู่ได้ด้วยเฮ้ยไอสกิบุยนั่นน่ะปากซ่าตัวประกอบกลับมาพูดตอนที่มึงเป็นตัวหลักของเรื่องให้ได้ก่อนนะ กูโดนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนี้กูเทพสุดในเกมแล้วทำเสียงหล่อพ่องเหรอเดี๋ยวกูจะทำการสั่งสอนมึงเองเพราะกูจะโคตรเทพและขี้โม้แบบสุดๆเลยกูจะชาพนักเกตมึงเองไอ้ฮะ อาจจะเฮือชิบหายแล้วไอ้แกเชื่อแดงชนะ GM ไอ้เฮียนมันแฮกหือแกคือคายาบะอากิฮิโกะใช่ไหมมึงพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยก็ให้เห็นอยู่ว่ามีใครเกมนี้ชนะฉันได้หรอกนะมึงเก่งมากที่จับได้เอาละถึงเวลาตายของมึงแล้วอ้าวชิบหายจริงดิกูแค่เดานะอุ้ยมือลั่นอะเฮือไม่นะอาซึนะไม่เพราะนี่เป็นอย่างเดียวที่ฉันทำได้ในตอนนี้นะไซโยนาระโอ้ไม่ยังไงกูก็ต้องตายอยู่ดีดีวะไอชิบหายอะเฮือนั่นไงสัตว์มึงตายเฮ้ยชื่อนี้จินทำงานนี่โอ้มึงทำได้จังใดอย่า report กูนะยินดีด้วยที่เคลียร์เกมนี้ได้นะทำไมมึงต้องให้คนเป็นพันมาติดอยู่ในเกมด้วยวะอ๋อกูไม่รู้กูอินดี้เอาจังซี่เลยบอกพอออกจากเกมนี้ได้เราไปอึบกันดีกว่านะคริโตจัดไปเอ้าชิบหายเดี๋ยวมันจะได้อึบกันล่ะ
ฉันเกรงว่าเธอจะไม่ตื่นแล้วล่ะ
มึงเป็นใครวะเนี่ย
ฉันคือตัวร้ายตัวใหม่ที่ได้เยกับเมียแกไงล่ะ
กูว่ามึงต้องไปกินน้ำแล้วล่ะเพื่อนเอ้ยขอให้สนุกกับบทมึงนะ
ฉันคือน้องสาวที่อยากได้เธอ
เออไม่หรอกฉันไม่สนใจหรอกนะเอ้าไอ้สัตว์แล้วฉันต้องทำไงวะเนี่ยฉันได้ข่าวมาว่ามีเกม RPG ออกใหม่นะนี่ไม่ใช่เวลาเล่นเกมไอ้ฮัมฉันต้องหาทุกวิธีทางที่ช่วยอาซึนะให้จงได้เดี๋ยวก่อนนะเกมนี้บินได้งั้นเหรอกูจะเล่นเกมนี้ไอ้ชิบหาย <laughs> แล้วเรื่องเมียมึงล่ะมึงพูดถึงใคร นายมีผมสีดำแล้วก็เล่นเกมเก่งเหมือนพี่ชายฉันเลยล่ะ เธอนี่ก็นมใหญ่เหมือนน้องสาวฉันไม่ผิดเลยนะ ฉันเคยบอกหรือยังนะว่าฉันชอบพี่ชายของฉันน่ะ โอ้โห มึงนี่โคตรเหี้ยเลยนะ
เอ้า มึงเป็นพี่ชายกูเหรอ
เออ
เฮีย
เอ้าด่ากูเฉย
กูไม่อยากเชื่อจะชอบพี่ชายตัวเองกูร้องไห้แป๊บ
สุกุเดียวมึงอาจจะมีโอกาสกับกูก็ได้นะ
กูต้องการมากกว่านั้น มาเล่นเกมมากกว่านี้กันเถอะ
นี่เป็นบอสที่มีทางชนะได้เลยนะ กระจอกหน้า มึงเจอกูแน่เพราะกูคือคิริโตะไงล่ะ ไอสัตว์เอ้ยปิงขึ้นไอชิบหาย
ได้เวลารวมพลังของหมาโม กูบอกก่อนนะกูโคตรกากเลย มึงคิดดีแล้วล่ะ
ไอเชี่ยผ่านมันมาได้ จะพาออกไปเดี๋ยวนี้แหละ เออแล้วจะพาออกไปไงเหรอ skill พระเอกไงเฮ้อไอหาเอ้ยไอเชี่ยแว่นแม่งเล่นกูแล้วไงอ้าวเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานนะ เดี๋ยวนะมึงมาไงเนี่ยอ๋อกูไม่รู้กูอินดี้
กูละเหนื่อยใจ
ชีตจริงๆทำงานนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยขยบะช่วยกูไงล่ะหน้านี้
เฮ้ย
ถึงบทสรุปแล้วสินะฉันช่วยเมียมาได้กระทืบไอเชี่ยแว่นนั่นแล้วก็หนีออกจากเกมที่ติดมา2 ปีได้โคตรเชี่ยเลย นี่ฉันว่ามีบางอย่างที่ยังไม่ได้ทำอีกนะคืออะไรเหรอเล่น Sword Art Online อีกครั้งไงเล่า <laughs>